จะบุหาอะไรไม้
บูหาเบ้าไม่ใช่ว่าเบ้าอ่ะ
สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะวันนี้จะมา
เนี่ย อ่ะดึงจับไป
ขุดเบ้าค่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ในบุนี่แม่เราหนักหน้า
เขาจะเราคนร้ายเธอรู้ป่ะเนี่ย
ไม่เข้าใจเลยเฮีย
เธอยังไม่รู้อีกโอ๊ยจับร้อยหน่อย
เอาดอกกระเจียวนี่
ไหนพี่บ่าว
วันนี้มาขุดเบ้ากับไอช่องไนโพธิกับไอ
จับให้แกหน่อย
จะจับไปเลยฉันจะไปหาดอกกระเจียว
ช่องไอ บ่าวไทโซ่นะคะ
ว่าใช่หรือเปล่าวะ
พี่บ่าว มั่นใจชัวร์อายเขานะ
เดี๋ยวมันไม่
เออ
ดอกกระเจี๊ยบก็มี
อายเขานะพี่บ่าวเฮ้ยนั่งไงนั่งไง
ไม่ได้แจ้งกึมจากกระเจียวแดงเลยเด้
รู
นี่หนูจะไปหาตรงนี้ดอกกระเจียวน่ะ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้คือการขุดเรานะ FC
เบาเบาเบา
เบ้านะ มั่นใจแค่ไหนพี่บ่าว
ไม่รู้เลยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย นั่งไงรูอะไรนะเฮ้ยนั่งไง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนหา
ซูมเลยใช่
อายเขานะพี่บ่าว
ตายแล้วไอ้ทำไมคนเยอะ
ชัดอยู่นะ
นี่ไง FC
มันแจ้งจะชัด
พาช่องใหม่มาขุดเบ้า
ค่
ครับผม
ครั้งแรก
ะฝากช่องด้วยค่ะ
นะ
ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะ
แม่เพียว ชาแนลพี่น้อง
มาเทเอง
โอ้
โอ้ควันกึบ
ดูนะในขณะเดียวกันเราก็เจอดอกกระเจียวหนึ่งดอกนะท่านผู้ชม
ถ่ายดอกกระเจียวยัง
โอ้
เจอแมงกอด
นี่ผู้กอด
เฮ้ยแมงกีนูน
ขอโทษบอกกึบ
โอ้
นี่เอาเรา ใช่ป่าวเฮ้ย
เจอแมงกีนูนเฉยเลยใน FC ตอนนี้หารูมันอยู่ใน
ดอกกระเจียว
FC คิดว่าจะเจอไหมพี่บ่าว
ไม่ใช่
หาขุดเบ้าใน FC ไม่คิดไม่ฝันว่าไม่เจอ
ไม่มีนะ
โอ้อายเขามากเลยอุตส่าห์พาช่องใหม่มาด้วย
ไอ้ทำไมล่ะ
ไอ้ คนนะให้หัวหน้าทำ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเจอ
ไม่ใช่
ไม่เจออีกเหรอ
ไอ้อยู่บ่เฮ้ย
อาย
ไปทาง
เจอนิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเจออีกแล้ว ขุดลึกๆเลยพี่บ่าวเผื่อมันรูมันอยู่ลึก
ไม่ใช่ โอ้ยเลยที่นี่แหละ
นี่แล้วบอก
นี่ไป ย้ายที่
เอา
เดี๋ยวที่เหรอ
ไป
สรุปไม่มี
ไม่มีมีอยู่เต็ม
ย้ายไปไหนบัดนี้
นี่ตรงให้นานไป
นี่เหรอที่นี่เหรอ
จี้เดี๋ยวจุจีจุจี้บ่มีบ่จุจี้
เดี๋ยวเราลุ้นอีกทีนึงนะ
เข้า
สต็อปก่อน
มา นี่เป็นการ นุ่นตรฐานหรือเปล่าเนี่ย
นั่งที่จุด
นี่ว่าใช่เลยนะ
นี่คือ
เบ้าผมว่าเบ้านะ
เรา
นี่ผมนี่เป็นขี้ควายนี่ เราเนาะ
ลองดู
วันนั้นขุดตัวนั้นมัน เจอรูแบบนั้นเองมันรูมันหายากไง
อันนี้คือ เบ้านะ FC
เออ
ขุดเบ้า ผมกลัวกินแห้วอีกเลย
เยอะไหม พูดไทยไหม
อายเขาแล้วนี่
ไทยคนเยอะ นี่เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ฮะ
โอ้เบ้าเว้ยนี่
ฮะ เฮ้ย เจอกุจี
เอออะไรนี่
เอ้าทำไมเบ้าเล็ก
เอ้า
เบ้ากุจีนี่
เบ้าเล็กเฮ้ย เบ้าเล็กว่ะเฮ้ยแปลกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยครั้งแรกเคยเจอ
โอ้นี่เออนี่
เฮ้ย
นี่นี่เออ
เบ้ากุจี
โอ้ข้างใน FC
เฮ้ย ปกติเราไม่เคยเห็นนะเบ้ากุจีนี่
นี่ เออ
เฮ้ย
กุจีเบ้าของแท้นี่เนาะ
เอาไปด้วยเอาไปด้วยพี่บ่าว
โอ้นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
กุจีเบ้าก็มีด้วย
เออมี โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ปกติไอ้ตัวนี้มันขังมันอยู่ในขี้ควายนะ
ไอ้ยา นี่ไง
มันไม่เคยมีเบ้านี่
นี่เออนี่ไงนี่
มันมีเบ้าเฉยเลย
นี่ไงโอ้ FC นี่
เฮ้ย
เอากลับบ้านหรือเปล่า
เอาแกะเลย แกะเลย
นี่
เฮ้ย
ตื่นตาตื่นใจตะลึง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 ผมเพิ่งเคยเห็นนะเกิดมาหน่อย
ทำเป็นเล่น เออ
นี่
ไม่เคยเห็นเบ้ากุจีสักทีหนึ่ง
นี่ นี่
มันตัวนิ่มไหม
แข็ง
เฮ้ยอะไรเลยเหรอ
บอ
เฮ้ย ไอ้ยา
อืม อะไรนะ
เออไอชิมอีกทีนึงอีกตัวนึง
เห็ นไหม เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยอะไรเลย หมดหรือยัง
โอ้โอ้
หมดแล้วบ้างนี่ อันนี้มันไม่ใช่เบ้าตัวใหญ่นี่
เออ เฮ้ยมีอีกเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมีอีกดิ
เฮ้ยมีอีกเฮ้ย เฮ้ยมีอีกเฮ้ย
ไปเลย FC ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยมีเยอะอยู่เนี่ยนะ พอได้เยอะเลยนะ พอได้คั่วเยอะเลยนะเฮ้ย
นี่
เฮ้ย ยา
โอ้โห FC นี่ก็มีเนาะ
เออเอา
มันอยู่ในอันนั้นเนาะ
เออไฟไง
มันอยู่ในที่
เออ
บ่มันเฮ็ดเป็นเบ้าเลย ปกติบ่เคยเห็นนะ
เออ
ไอ้นี่มันไม่เคยมีเบ้านี่เนี่ย
นี่ไม่เพียว ไม่เพียวเก๋หรือเปล่า
เออไม่เคยเห็น
นี่
อายุป่านนี้ยังไม่เคยเห็น
เอออายุยังเยอะเลย
แม่นแม่นอายุจนจะ50แล้วเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เออนั่น
ได้เงินเดือนแล้วเนาะ
ใกล้ๆแล้ว
โอ้เฮ้ย
แปลกเนาะ
มันแปลกเฮ้ยพี่บ่าวเอาขุดโดนตัวมันพี่บ่าวโดนแล้วตัวนึงแล้วนะ
มีเหรอมีเหรอนี่
ไม่เมื่อกี้มันเดินลงหาคุณน่ะ เออ
นี่ไง โอ้โหนี่เกิดมาเนี่ย หาไม่เจอสมัครเบ้าใหญ่อะ ดูไปหาไง แต่ตรงนี้
เพราะว่ามันเป็นเบ้าเล็กนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเก็บ ไอ้ตัว
นี่
นี่เหรอ เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ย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 
โอ้โห นี่
เฮ้ย
นี่
โอ
ไง
เออ้ เฮ้ย
มันก็เป็นอย่างนั้นเนาะ
เฮ้ยกินเลยโอ้แจ๋ว
โอเคค่ะ คุณใส่ป่ะ
ไม่ได้เอามาเลย
ไม่มี
โอ้ ในถุงป่ะ เอฟซี
มีแต่ขวดน้ำผมอะ
เดี๋ยว
เอาไหมขวดน้ำ
เอาเลย
สละเลยนะเอาเทน้ำออก
เทน้ำออกเลยอะ
สละ เดี๋ยวก่อนเทเอากินก่อน จะได้ของ น้ำไปสิ
นะไหนดูนะดูนะเดี๋ยว
ใส่กระป๋อง
นี่ นี่
เฮ้ยได้อีกเฉยเลย
นอนแล้ว
มวยบ้าน
นี่นี่
ไป
เฮ้ยยา
นี่ เอาให้เพียวไป
เฮ้ยขุดไปขุดมามันเจอเรื่อยๆเลยเนาะ พอได้คั่วอยู่ดิเด็ด
ได้ดิ
ได้
เออเจออีกสักหน่อยนี่ได้คั่วเลยนี่เฮ้ยนั่นน่ะพี่บ่าวเจอแล้วน่ะ
โอ้
เฮ้ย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 ทำเป็นเล่นไป
ทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยยา
อืม
โอ้พี่บ่าวไม่ธรรมดานั่นนี่
คุณลุงเคยเห็นป่ะนี่เคยเห็นเป็นนี่ป่ะ
โอ้
ฮะ
ย
ถามคุณตาเห็นป่ะ เป็นไม่เคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคยแล้วขนาดแกรุ่นนี้ไอ้นั่นรุ่นนี้ กินเงินเดือนแล้วแกยังไม่เคยเห็นเลยฮะเจ้าเคยเจออยู่แบบนี้
เหรอ
บ่เคยหา
นี่เนาะนี่
เฮ้ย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 
โอ
เจออีกแล้ว
้
โอ้นี่
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้ เฮ้ยยา
ที่นี่มีเว้ยนี่
เป็นไปได้เฮ้ย พอคั่วยังไงล่ะ
ได้
พอดิ
เฮ้ยยา เจออีกแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวลองดิ
ลองดูเกะเกะเกะ
ไม่มีว่างเปล่า
ไม่มีโอ้
นี่
ลองดูเกะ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 
ว่างเปล่า
เอา
ว่างเอาทำไมว่างอ่ะ เฮ้ยโน่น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 พี่บ่าว
นี่
เออเอา ขุดไปขุดมาเจอเรื่อยๆเลย
เอาละไป
เฮ้ยพอแล้วเหรอ
นี่ใช่นี่ นี่ใช่ชัวร์นี่
ไหน
ใช่ป่ะนี่โอ้รอรถป่ะ
เสียงว่าโฮมอยู่
รอรถ
รอรถ ไปแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ไปพอกลับแล้ว
ลังมดแดง
โอเคเพิ่งเห็นเนาะเปิดมาเนาะ
เดี๋ยวมาเพิ่งก็เห็น
โอ้ตายแล้วผมตายก่อน ที่9 นาทีแล้วโอ้เยอะจังเลย
โอเคครับผม
แล้วยังฝากติดตามแม่เพรียวว่าแม่เพรียว Channel FC
ค่ะแม่เพียว ชาแนลค่ะ
นี่จะร่วมทีมกับพวกเรานะครับผม
แม่เพรียวชาแนลก็มากับเราวันนี้
ครับผม
ค่ะฝากช่องใหม่ด้วยนะค
นะอีกช่องหนึ่งนะครับผม
ฝากกดติดตาม
ะ
ก็
ด้วยนะ
ค่ะ
กดติดตามนะครับผม
FC
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับผม
ครับผมรอครับรอสวัสดีครับ
ะ
โอ้ได้อีกสักนิดหนึ่งนี่พอคั่วเลยนี่
ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะช่องแม่เพียวชาแนลค่ะ
เอาให้มันได้คั่วแล้ว
ติดตามด้วยนะคะ